โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับผมจะแอบไปดูน้องซ้อมนะครับสองเกม ก็เป็นห้องซ้อมที่ตึงพอสมควรนะมีทีมโปรลีกด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งแรกกับการไปเจอทีมใหญ่ๆเนี่ย น้องจะกล้าเล่นหรือเปล่านะครับ แล้วฟอร์มเนี่ยจะ drop ไหม เพราะว่า แรกๆที่ผมพาน้องลงห้องซ้อมเนี่ยจะเป็นห้องซ้อมที่ยังไม่ตึงมากนะครับ น้องก็ทำได้ดีอ่ะแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นห้องที่เริ่มตึงขึ้นมาหน่อยอ่ะแล้วก็เป็นห้องห้องเอ่อห้องที่มีทีมโปรลีกแข่งด้วย สามสี่ ทีมนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับพาไปลงห้องดิวิชั่นสองนะครับของรายการพี่เมฆนะครับ เพื่อที่จะไปแข่ง ในรอบสี่โมงเย็นของห้องมังคุดนะฮะที่เป็นภาพมุมมุมสูงเลยเหมือนโปรลีกเลยนะครับ ก็คือห้องพี่เมฆเนี่ยห้องห้องนั้นเนี่ยจะมีทีมโปรลีกเกือบทุกทีมเลยนะครับผมก็จะได้ดูกันว่า น้องจะทำได้ไหมนะครับไต่จากดิวิชั่นดิวิชั่นสองก็คือห้องซ้อมสายล่างของพี่เมฆนะครับถ้าติดถ้าติดที่หนึ่งที่สองก็จะได้ไปแข่งห้องห้องรอบสี่โมงเย็นนะครับก็จะได้ดูมุมสูงแล้วก็จะได้ดูแล้วว่าคราวนี้ น้องเล่นกับตี้ใหญ่ๆทีมโปรลีกทั้งหมดเลยจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผม น้องๆเนี่ยก็ มีความฝันที่อยากจะเข้ารอบเก็บคะแนนนะครับพี่ก็จะช่วยให้ถึงที่สุดละกันเนาะเพราะว่าน้องก็อยู่กับพี่มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่พี่ไต่รอบ สี่พัน ทีมตั้งแต่ตกรอบโปรลีกนะแล้วก็ไต่เข้าไปใหม่น้องก็ยังอยู่นะครับก็คือเป็น academy มานานมากประมาณเกือบปีได้นะครับน้องก็ยังอยู่นะครับเราก็เลย ผสมผสานคนดูที่เป็น เอฟ ซี ด้วยที่มาเล่นไลฟ์สดพี่บ่อยๆที่เพจเพจ exp channel นะฮะผมก็จะไลฟ์สดทุกวันหนึ่งทุ่มก็จะมีดิวที่เป็นคนดูก็ผมก็เปิดเล่นกับคนดูแล้วน้องดิวก็เข้ามามาเล่นนะครับแล้วก็โชว์ตึงอ่าพี่ก็เลยเห็นฟอร์มปุ๊บพี่ก็เลยเอามา test อ่าก็เลยเอาเข้าอ่า academy ไปอีกคนหนึ่งนะครับประมาณ สองสาม คนนะครับที่มาจากคนดูเลยนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับใครที่ชอบดูไลฟ์สดอ่าผมเปิดเล่นกับคนดูนะช่วงอ่าหนึ่งทุ่มตรงแล้วก็ช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นสำหรับ คนที่กดสนับสนุนก็คือ supporter เดือนละเก้าสิบเก้าบาทผมก็จะไลฟ์สดแล้วก็จะมีเล่นกับเล่นกับ supporter นะครับแล้วก็กับคนที่ donate นะครับก็คือเล่นกับผู้สนับสนุนนะครับผมส่วนน้องๆที่กดติดตามนะครับแล้วก็ไม่มีเงิน donate ไม่มีเงินสนับสนุนก็ไม่เป็นไรนะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับเรามาเจอกันก็ผมก็เปิดให้เล่นหมดเลยนะฮะทั้งผู้สนับสนุนแล้วก็คนดูทั่วไปก็เข้ามาเล่นได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้องซ้อมทีมกันเลยดีกว่าเนาะสองเกมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะทำได้อันดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับผมไปรับชมกันเลยครับไป ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูวิธีการสุ่มเพชรของเว็บเติมดีกันหน่อยดีกว่าเห็นหลายๆคนบอกว่านะครับมันคุ้มมากนะครับมาที่เล่นเกมนะครับสุ่มของรางวัลนะฮะมาที่ตู้เพชรตู้ทองนะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะฮะสุ่มรางวัลครั้งละอ่ายี่สิบห้าเครดิตนะครับผมมีอยู่ร้อยเครดิตกดสุ่มได้สี่ครั้งอ่าเดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีรหัสปักธงด้วยเหรอเนี่ยอะไรนะโอกาส drop ถ้าปักธง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวก F หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะไปเลยอย่าไปรอช้านะครับผม กดสุ่มกันเลยครั้งแรกนะฮะจะได้เป็นอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยเฮ้ยบัตรสามร้อยกาลิน่าเฮ้ยคุ้มนะเนี่ยทุกคนเอ้าเสียยี่สิบห้าบาทนะครับได้มาสามร้อยนะครับผมขอลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะไปแล้วฮะรอบที่สองผมถ้าได้ท่าปักธงนี่แจ่มเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด diamond เอาละวันนี้นะฮะทุกคนครับผมได้เพชรสุ่มลูกซองแล้วอืมหรือว่าวันนี้เป็นดวงของผมจริงๆอ่าก็สำหรับใครที่อยากจะลองสุ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับถ้าใครสนใจก็ลองคลิกเข้ามาลองกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ มาทุกคนครับเรามาตั้งใจดูน้องชุดนี้กันหน่อยว่ามีสไตล์การเล่นเป็นยังไงกันบ้าง มาแล้วฮะเลือกลงที่ไหนเอ่ยทางด้านของ โอชิน็อกนะ บิวปี้นะฮะดีวาย มีการไฟต้นเกมไหมไม่มีนะ เอาละฮะดีวายดิวมาฟาร์มคนเดียวเลยโรงงานเฮ้ย บิวปี้ลงทางด้านของ ลงไฟฟ้านะครับ ดี วาย ก็ฟีฟ้าโอชิน็อกก็จะเป็นเด็กดอย ถือว่าแบ่งตำแหน่งกันได้โอเคอยู่ ดิวครับดิวมาเล่นโล่งพอสมควรนะ แต่ถ้าคิดว่าตั้งไอ้วอลไว้ก็ก็เล่นได้ เอา เอาแล้วโดน <coughs> ช้อนแกงและด้านหน้าไม่เห็นนะครับ โอ้พลาดแล้วพลาดแล้ว เสียเดียวไปหนึ่งแล้ว ดันเข้ามาแล้ว เกือบดาวบิวปี้ดีวายว่าไง สวย สวย บิวปี้โดนยัดไปแล้วเหลือเด็กดอยกับดีวายสองคน เออสวยล้มสอง เออให้ไม่ได้อย่างนี้ อู้เอาว่ะเฮ้ย มันกล้าเล่นกับตี้โปลีกเฮ้ย เหลือสองสองครับ จากเสียเปรียบนะสองสี่เมื่อกี้นี้เหลือสองสองแล้ว เออสวยเอาละเก็บตี้บูมไปได้หนึ่งตี้นะครับ อุ้ยมันมันชาร์จบนบ้านเลยเฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะ เก็บไปได้สี่นะเสียไปสองคนนะ เอาละมีคนมาใต้บ้านครับจังหวะนี้ครับ เล่นตรงนั้นหน้าต่างก็ มีสิทธิ์โดนระเบิดได้ง่ายอยู่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหจังหวะนี้ ไอวอลปิดสวย ไอวอลปิดลูกสุดยอด ถอนกันดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีวาย ดีวายน็อกไหม น็อกหนึ่งดิ น็อกหนึ่งสวยเฮ้ย เอาหน่อย สองสี่ไม่ถือว่าลม สองสี่ไม่ถือว่าลม เฮ้ย เฮ้ย สี่สองสี่สอง เฮดเคเก็บไปสามเหลือตัวเดียวโอ้โหได้เสียดายว่ะ หัวจัด โอ้โห มันตึงเกินเฮ้ยถือว่ากล้าเล่นนะเจอตี้ใหญ่ๆนะครับ ไปทั่วแล้วครับจังหวะนี้ครับ ตอนนี้การโดดจะเป็นเรื่องของการดูท้ายเครื่องบินนะ อย่าเพิ่งลงไปงัดอะไรกับเขามากมาย ตามให้มีของก่อนแล้วค่อยไปใส่ เร่งฟาร์มของให้ไวนะตอนนี้นะ เปิดแล้วคนเข้าแคนไหมครับแคนเต็มแล้วนะรอดูชุดนี้แจ้งเกิดในโปรลีก แต่พี่ว่าต้องพาไปแจ้งเกิดที่อำเภอก่อนนะตรงละ เราลืมเก็บ ลืมเก็บของนะครับผม เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยขับรถแล้วจะทิ่มเลยหรือเปล่า ระวังรถแตกกลางคันนะ เฮ้ย มี snipe ด้วยเออ ได้ Barrett แล้วหนึ่งกระบอกนะ นั่นบิวปี้ เอ้าสองกระบอกอยู่ตรงนี้ เอาครบแล้วฮะ บิวปี้ได้ snipe เรียบร้อย บิวปี้นี่จะย้ายให้มาจับ snipe นะครับ เสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะทุกคนนะ เอาละเคลียร์ทางด้านของเซนทรัลกันก่อน มาดูว่ามีตัวหรือเปล่า โดดขึ้นมาโล่งๆอย่างนี้น่าจะไม่มีตัวละ เฮ้ยหลังหลังเข้าเฮ้ย เฉยเลยเฉยเลยเฉยเลย เฉยเลยเอาหลังช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาสวยเออมาเข้าข้างหลังได้ยังไงเนี่ย ครับน้องมูฟแล้วนะฮะตอนนี้ครับ มูฟขอบไปเรื่อยนะ น่าจะเช็คเนินขอบแถวสนามกอล์ฟก่อนหรือเปล่าหรือจะขี่ตรงเข้าไปเลย รถสามหลังน่าจะมีตัวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีจริงด้วยมีจริงด้วยทุกคนเอ้ย แล้วยังไงรอดไหมเนี่ยโอ้โหอย่าน็อกนะอย่าโดนเปิดเม็ดเดียวร่วงนะ คันหลังคันหลังว่าไง คันหลังว่าไง เอ้ยรอดอยู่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  โอเคครับถือว่าไปเลือกเล่นจากโซนขอบในมาค่อนข้างจะโอเคนะ มันเล่นง่ายอยู่นะ โอ้โห ไปอีกแล้วครับผม แว้นอีกแล้วสายแว้นนี่แท้ทู สายแว้นที่แท้ทูครับ เฮ้ยอุ้ยไอ้ดอกเกือบทับหัว ดีวายเปิดแล้วฮะจังหวะนี้ครับ โดนล็อกหัวเหมือนกันเคาะไปโอ้ยเคาะหลบเคาะหลบเคาะหลบสะกิดแล้วหลบ กันไว้ก่อน นายเอ็กซ์ทำไมภาพหยุดครับน่าจะเป็นที่เน็ตเรานะ เดี๋ยวมาดูว่าวงนี้จะเล่นยังไง ถ้าวงไม่ได้อยู่ตรงเราเนี่ยเล่นยากเลยนะ ครับทักหน่อยนะซ้ายมือ เฮ้ยเล่นได้อยู่เออเดี๋ยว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 โหจะมาส่งลูกหัวใจ เกือบแล้ว เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ ต้นไม้นะฮะ วงเล่นได้อยู่นะ วงต่อไปเนี่ยน่าจะเดือดแล้วสิบหกคนเคาะเคาะครับเคาะ ผ่านช่องเล็กๆแล้วยังไงมีตี้อื่นเข้าไปยัดแล้วจังหวะนี้ครับผม ได้ยิงฟรีอีสปอร์ตจังหวะนี้ยังไงดิวด็อกไปหนึ่ง จะได้คิวไหมได้ซ้ำไหม เด็กดอยขยับเข้ามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าน็อกนะอย่าน็อกนะสวย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ฮึบ ฮึบ เด็กดอยดันเข้ามาแล้วครับผม จังหวะนี้ยังไงก็ต้องแจมนะ เรามาคานหลบอยู่โซนใดๆนะข้างในบวกกันอยู่ ว่าโซนพื้นที่กันได้ดีมากเลย โอ้โหสับไม่มีเสียงไอ้นี่นะ เจเล็กเสียชีวิตแล้วดิวนะไปเก็บทางด้านของ เจ แอล จัมป์ก็อตมาได้ แล้วยิงบิวปี้ยิงเจ็บครับจังหวะนี้ ต้องมีคนดันแล้วเด็กดอยดันเข้ามา ดิวก็ดันเข้ามาแล้ว เซตระเบิดจังหวะนี้ครับ ครับ หน้าประตูเฮ้ยเซตกันค่อนข้างจะเป็นงานพอสมควร เปิดทางก่อนฮะ แล้วดิวไล่เขาออกไปนะ บิวปี้สับรัวๆด็อกดาวไปหนึ่งเฮ้ย แล้วหลังเข้ายังไงดีวาย เออเว้ย มาแล้วคนละคิวสองคิวนะ เอายังมีตี้แจมนะครับจังหวะนี้ น้องดิวน็อกไปแล้วแต่ว่ายังชุบขึ้นมาได้ เก็บไปนะคนละสองสองอ่ะสองสองหนึ่งหนึ่ง มันโซนโซนกันดีนะทุกคน การวางตำแหน่งของโอเคเลย เล่นใจเย็นนะฮะ แล้วได้ไหมได้แต้มไหมโอ้โหตายหมอกไปก่อนนะ อดได้คิวจังหวะนี้แล้วบิวปี้ครับเข้ามาสองซาไหนจังหวะนี้เฮ้ยน็อกหนึ่งสวย โอ้นี่มันโจนะเข้าสิงนี่หว่าแล้วดันเข้ามาประชิด ทางด้านของป้อมแล้วยึดป้อมไว้ก่อน ค่อยๆโซนค่อยๆดันเข้าไป เด็กดอยว่าไง เหลือคนสุดท้ายนะฮะแต่ก็ไม่ได้ใจไม่ได้ใจร้อนนะครับก็ค่อยๆเข้าไป เหมือนเดิมนะครับผมขยับเข้าเอานี่แล้วดิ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 วเคาะเลยโอ้โหดีวายเก็บไปได้ฮะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ตึงตึงตีมันตึงเฮ้ย